เหนื่อยครับจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วร้อนลิ้นห้อยไปลูกไป เราเตรียมกลับบ้านกันแล้วเราไม่ไหวแล้วครับเราร้อนไป เอาขึ้นรถสิลูกดีๆเอาเฮียตังหันหน้าไปทางนี้ลูกหันหน้าไปข้างหน้าแม่จะพากลับแล้วไปหันมาทางนี้จับดีๆจับดีๆ ตังตัง ตัง อ่ะเอาหน้ามา ร้อนไง ไปจับดีๆหันหน้ามา อ่ะ ตุง โอ้น้ำลายเหนียวแล้วเฮียตุง เฮียตุงเขาวิ่งเก่งไหนดูดิ มอมออยู่ไหนนี่อยู่นี่อ่ะมอมออยู่นี่เหรอ เราจะกลับบ้านแล้วนะพี่มอบอกให้ลูกเนาะ ไปดอยไหม ไปแว้นบนดอยไหมไป ตังตังไปดอยไหมตังตังไปไหม บนดอยกันเนาะ เออ